สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับยะลาย่งฮวด วันนี้เรามารู้จักกับกาวพลันตะปู Weber กันนะครับ เราไปดูกันว่ากาวพลันตะปูของ Weber เขาใช้งานกันแบบไหน ไปดูกันเลยดีครับ
Weber We Care.
เคล็ดไม่ลับกับ Weber ตราตุ๊กแก่ การยึดอุปกรณ์ภายในบ้านด้วยกาวพลังตะปู ไอเดียแต่งบ้านง่ายๆ ไม่ต้องตอก ทุบ เจาะผนัง ไม่ต้องง้อตะปูอีกต่อไป หลายคนที่ชื่นชอบการตกแต่งบ้าน แต่ก็เจอปัญหาต่างๆ ดังนี้ ไม่มีความชำนาญในการใช้สว่านเจาะผนังหรือตอกตะปู ผนังห้องมีความบาง ไม่อำนวยต่อการใช้สว่านเจาะ การพักอาศัยในคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ที่มีกฎห้ามทำการเจาะหรือตอกตะปูผนังห้อง เลือกใช้ Weber Tech กาวพลังตะปู กาวอเนกประสงค์คุณภาพสูง ใช้ทดแทนตะปูในงานก่อสร้าง มีความยืดหยุ่นตัว แรงยึดติดดีเยี่ยม ใช้ได้ทั้งภายในและภายนอก
เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าลูกค้าสนใจทางเรามีบริการสั่งออนไลน์ส่งทั่วไทยนะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อเราได้ 5 ช่องทางสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ